เฮ้ยโอ้โห นี่มาเรียนแล้วมาทำสงครามเนี่ย
มันต้องมีติดตัวบ้างเฮ้ยยุคนี้เว้ย
เฮ้ยมันอันตรายโอ้โหเอ้ยเราก็เป็นเป็นเด็กนักเรียนเราจะไปมีเรื่องอะไรกับใครเขาเล่า
ไม่น่าเพื่อนรุ่นพี่บอกรุ่นพี่พกยิ่งนี้อีก
เหรอ
แต่ตายไปแล้ว
เอ้า ตีกันตายเหรอ
รถชน
โหนึกว่ามีเรื่อง เฮ้ยเดินดีๆ
ไม่รู้เป็นไรแล้ว ออกจากซอยมาก็มีเรื่องเลย
คือออกจากซอยมา
เออ
แล้วนายก็มีเรื่องเลย
มีเรื่อง
คือเดินเฉยๆอะ
เดินเฉย
เดินไงวะ แม่ เฮ้ยฉันว่านายน่าจะโดนแต่กลางซอยว่ะ
เราก็ไม่ได้เคยเกะกะละลานใครเราเดินเราปกติอ่ะ
เฮ้ยทำตัวดีดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้มันต้องมีของ
นี่กางเกงในนายเป็นนักมวยเก่าปะวะ
ทำไมอ่ะ
มันจะถึงลิ้นปี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ฮิตไงก็ฮิตอยู่
เอวสูงๆนี่เหรอ
เออใส่เกงงี้สบายใจพวกล้วงกระเป๋าล้วงไม่ใช่ไม่ได้หรอก
อ๋อกางเกงมันฟิตอะดิ
ไม่ นี่กระเป๋าตังค์ อืม
วันนี้กระเป๋าตังค์หรือหมานี่มีโซ่ด้วยอ่ะ อ๋อทีนี้อันตราย
อันตรายขนาดใส่โซ่มันยังตัดโซ่เลย
โอ้อันตรายพวกนี้อันตรายวิชาชีพเยอะวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตอ่ะไอ้พกเงินไปสองหมื่นแม่ให้ไปหมดเลยโดนล้วงกระเป๋า
เออ โอ้โห
ไปโดนคอนเสิร์ตพี่เสกโลโซไปโดนล้วงกระเป๋าไปดูกำลังเฮ้เฮ้กับพี่เสกสองหมื่นเกลี้ยงเลย
เอาแล้วนายทำไงอ่ะ
อีกวันมีคอนเสิร์ตพี่แอดไปมั่วได้มาห้าหมื่น สบายใจได้กำไรสามหมื่น
เฮ้ยร้อยโลได้ไหม นาย
จากไหนอ่ะถ้าจากรังสิตอยุธยาไม่ถึง
คนละคำคนละคำคำตอบแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
นายอ่ะร้อยโลได้ไหม
มันมันจากไหนล่ะต้องดูก่อนดิ บ้านอยู่ไหนอะบางบัวทองวะ ถ้าบางบัวทองฮะบางบัวทองมารังสิตนี่ สามสิบกว่าสามหกน่าน่าจะประมาณนี้นะคร่าวๆนะ
เอาว่าเราคิดว่าเราไม่ได้คุยเรื่องนี้แล้วกันกันน่ะ เชื่อดิ
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ได้คุยดีกว่าอย่าคุยกันเลยเดี๋ยวมีเรื่อง
เฮ้ยอย่าก็ถามมาดิฉันตอบฉันรู้ ฉันเคยขับมอเตอร์ไซค์จ้าง
ไม่เราถามหนักตัวนายอะ
อ๋อ แหมแล้วก็บอกว่าร้อยโลได้ไหม
โอ้ยตัดเล็บตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
วัยรุ่นบ้าบอมันตัดเล็บอย่างนี้
เฮ้ยมันต้องตัด
เอาไว้สกปรกดี
ไม่ได้ไม่ได้ดูน่าเกลียดเดี๋ยวอาจารย์ว่าด้วยนายโกนหนวดโกนเขานะรู้ว่าหน้ารกอย่างนี้ไม่เอา
โอ้ยเราโกนหนวดไม่ได้หรอก
เพราะว่า
พอโกนปั๊บหน้าหวานเลย
จริงอ่ะเคยโกนแล้ว โกนปุ๊บนับวันแต่ฟันเนื้อหนวดแมงสาบ คือคือถ้าเอาหนวดออกเนี่ยมันก็จะเห็นเนื้อ คนฟันเหยินสังเกตชอบชอบไว้หนวด
ดูนานมีความสุขเนาะ
เฮ้ยไม่เอานะเรื่องตีกันตีรันฟันแทงไม่เอานะเราเป็นนักเรียนตั้งใจเรียนแล้วเรื่องผู้หญิงเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย ทุกทีเลย
ไม่
มีดบาดมือดิ
ยังไม่ทันจะมีเรื่องเลย
เออมีมีเลือดซะแล้ว
เอ้ย นี่โอ้โห
ไงเล่นเป็นเปล่า
ก็เล่นก็ง่ายๆนี่ไง เกาหลัง เฮ้ย เออ อ๋อ
ชอบที่ท่าน่ะ
เออ
เออ
เออโอ๊ย อันนี้เล่นกับเพื่อนๆคนอื่นได้ป่ะ
ไม่ได้
เหรออ้าวทำไมอ่ะ
ตอนแรกคนรู้ใจ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มีคอนเสิร์ตไมันต้องเรียนวันนี้หนีเรียนไปเลยวันนี้
ถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตเสกไม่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 ไปนะ
วันนี้คอนเสิร์ตยิ่งกว่าเสกอีกสามสม
เฮ้ยวงใหม่เหรอวะ
หมูเก่าแล้วเขารวมตัวกันเป็นสามสม
ใครมา
สมหมายน้อยดวงเจริญ สมโพธิดวงสมพงษ์
โอ้โหอีกสมอ่ะ
สมจิตจงจอหอ
เฮ้ย อ๋อเขามาร้องเพลงเหมือนกัน
เขาร้องเพลงเหมือนกัน
ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ
เนี่ยบ่งบอกนอนดึกไหมเนี่ย ตีสองที่
มาแล้ว ที่สองที่สามสมจิตมา ยุงยุงยุงมันเยอะ ร้องด้วยต่อยด้วย
สนุกไปเที่ยวบ่าวชอบมากเลยเฮ้ยเดินเดินเดิน
ทำไม
มันมันรัดเดินเรื่องไม่เดิน เดินบ้างเดินบ้างเลย
ไม่ไปไม่ไปอ่ะฉันไม่ไม่อยากดูคอนเสิร์ต
เฮ้ยโอกาสนี้หายากนะ
เดี๋ยวมีเรื่องกัน ไม่เอาไม่เอา
มีเรื่องไม่กลัวเรามีของแล้วเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถ้ามีเรื่องกลัวเจ็บเดินอย่างนี้เลยเนี่ย เดินอย่างนี้เลยคือถ้าโดนโดนทีเดียว
นี่เหรอ มันต้องเอียงไงอ่ะ
เนี่ย เนี่ยถ้าโดนโดนทีเดียว
โดนแล้วก็สลบเลย
เออทีเดียวเลย
มันก็เดินดีๆก็ได้เดินอย่างนั้นมันก็หาเรื่องมันมีเรื่องกันดี
ไม่รู้อะไรวันไหนไม่มีเรื่องนอนไม่หลับ
แล้วถ้าเกิดมีเรื่อง
ยิ่งไม่หลับใหญ่เลย พลิกซ้ายก็ปวดพลิกขวาก็ปวด
มันโดนนะ
เลือดไปตกยาไม่ออกนอนไม่หลับไปเพื่อนไปวันนี้ไป
ต้องต้องต้องเดินไง
เหนียวเหนียวไหม
เพราะเหนียวดิ นี่เหรอ นี่เหรอ
หลายยกเพื่อนฉันอะเดินไปซื้อก๋วยจั๊บที่อนุสาวรีย์ชัย
อือฮึ
เดินหลายยกนี่ แจ๊แจ๊ก๋วยจั๊บถุงหนึ่ง เก่ามากเลย
โอ้โหมันสั่งก๋วยจั๊บไงเจ๊เจ๊ก๋วยจั๊บถุงเลย
เออ
ได้ก๋วยจั๊บไหม
ได้ได้ทุกวันไปดูเลยเนี่ยไหลหายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
พวกฟันทิ้งไปแล้วเดินเดินเดินเอาห่อไหลลง ห่อ
นี่เหรอ
ห่อไหลลงเนี่ย ห่อไหลลงเนี่ย ห่อไหลลงอ่ะ
เนี่ยเชื่อว่าตั้งแต่คบกับมึงอ่ะเออไม่รู้ว่ากลับบ้านปวดหัวตลอด นี่เหรอ
เออไหลลงนี่ไหลลง เออ เอออย่างนั้นแหละ นั่นแล้วเดินเดินเดินเอ้ย
งี้ไม่ได้ขางี้ งี้งี้
เออ มาดิ
งี้
เออ แล้วเดินเดินดิเดินดิ
เนี่ย
นั่นมันย่องเบาแล้ว
เหรอ
เออ เดิน
นี่เรา
นั่นมันเอามาพลึกแล้ว
เอาก็คนละสไตล์อ่ะเออ
นี่เดินอย่างงี้
ลำบากคบกับแกเนี่ย